ต้นที่หลวงตาพูดเรื่องเรามีสวดมนต์นะ10 โมง6 โมง บ่าย 3:30อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะมีคนนะคะเขาสงสัยว่าบางทีเขาไม่ได้สวดตรงตามเนี้ย สองทุ่มครึ่งก็สวดไม่ได้จะได้สวดอีกทีคือ5 ทุ่มเขาจะได้บุญไหมคะ
เขาสวดเมื่อไหร่เขาก็ได้บุญเมื่อนั้นแหละ แต่เขาสวดพร้อมกันเมื่อไหร่เขาก็มีพวกเมื่อนั้น ไม่ต้องคิดอะไรมาก
สวดพร้อมคนอื่นได้พวกแต่ถ้า
ก็ถูกแล้ว ได้ทั้งพวกมนุษย์ได้ทั้งพวกเทวดาพรหม
สมมุติถ้าสวดไม่ตรงกับเพื่อนแล้วพอจะเอาพวกได้ไหมคะหลวงตา
ไม่ตรงกับเพื่อน เอาก็เอาพวกแถวนั้นน่ะให้เขามาสวดกับเรา พวกเรา
อ๋อ เท่ากับว่าเราอาจจะไม่ได้พวกของคนที่รวมกำลังสวด
ถูก
แต่เราสามารถดึงภพภูมิแถวๆนั้น
ก็ได้พวกเรา ถูกกับบิดามารดาโมญาติผู้มีพระคุณหรือกับวิญญาณแถวนั้นน่ะ เขาจะมาสวดกับเรา
งั้นจริงๆบทสวดมันไม่ได้แปลว่าสวดเวลาไหนดีที่สุดแต่จริง